อีสานม่วนซื่น สวัสดีครับ คลิปนี้มาพร้อมของดีพี่น้องครับ พู้นน่ะ 10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ มึงดู ยังค่อยเห็นครับ เห็ดตีนแฮดพี่น้องครับ หรือว่าเห็ดตับเต่าพี่น้องครับ เพิ่นว่าโบราณว่าผู้ใดเห็นเห็ดตีนแฮดนี่ สิมีโชคลาภเด้อ ท่านว่า สาธุ สาธุ มันมีโชคลาภอีหลีนี่แหม ลาภปากกันล่ะติเนาะ อาหารนะครับ ที่มาพร้อมฤดูฝน บ่ว่าสิเป็นนอกจากอึ่งแล้วก็สิมีเห็ดพร้อมนะครับ การกินก็ ผู้บ่เคยกินก็ระวังนำแหน่นะครับ แต่ว่าผมว่าสิเอาไปให้ยายเพิ่นนึ่ง มันสิเป็นแบบใดนะครับ ล้างดีๆ แล้วนึ่ง นึ่งแล้วบัดนี้มาปิ้งซุป สิเข้าท่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งครับ มา อย่างรวดเร็วเลย ล้างครับ พู้นน่ะ อย่างงามเลยพี่น้อง นึ่งให้น้ำมันออก ปิ้งบัดนี้ ซุปบัดนี้ ได้เวลากินครับ ผู้บ่เคยกินก็อย่ากินหลายล่ะ <laughs> อันนี้ไข่ดอกข้างๆ นี่ เอา นี่เมนูแลงครับ แต่อีกเมนูหนึ่งนี่แหละคือความโชคดี โชคดีคือได้กินเห็ดตีนแฮดหรือว่าเห็ดตับเต่าครับ